เรื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ24-7 coffee premium blue กาแฟนวัตกรรมระดับโลกหนึ่งเดียวที่ได้รับการันตี3รางวัลน,นวัตกรรมทั้งรางวัลเหรียญทองผลิตภัณฑ์ดีเด่นรางวัลผู้นำนวัตกรรมและรางวัลน,นักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมเครื่องดื่มสมุนไพรรถกาแฟ24-7ประกอบด้วยมเมล็ดก,กาแฟโรบัสต้าและอาราบิก้าเกรดคุณภาพ สารพลังสมุนไพร24ชนิดได้แก่สารสก,กัดขมิน้นชันโสมเข็ดหลินจือมเมล็ดองุ่นบิลเบอร์รี่และใบแปกก้วยเพื่อเจ็ดคุณประโยชน์ได้แก่บำรุงสายตาบำรุงสมอง เสริมสร้างภุ้มคุ้มกันชะลอวัยบำรุงผิวพรรณดูแลข้อและดูแลกล้ามเนื้อนอกจากนี้เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ24 7ยังประกอบด้วยครีมเทียมน้ำมันมะพร้าวครีมเทียมน้ำมันรำข้าวและปาสต้าน้ำตาลค่ะเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ24 7กาแฟที่เข้มข้นและหอมระมุนพร้อมเสิร์ฟคุณประโยชน์ให้คุณขับแก้วดื่มกาแฟทั้งทีก็ต้องดื่มกาแฟที่อร่อยและมีคุณประโยชน์กับร่างกายสิคะ ดื่มด่ำความเข้มข้นหอมกรุ่นของกาแฟในทุกเช้าเพียงชงเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ24-7 1-2ซองปริมาณ15กรัมต่อน้ำร้อน120มิลลิตรหรือหากต้องการจะเพิ่มความสดชื่นในยามบ่ายก็ทำได้ง่ายๆเพียงชงกาแฟแล้วเติมน้ำแข็ง1แก้วเทา่านี้ก็จะได้เครื่องดื่มรสกาแฟ24-7แสนอร่อยแล้วค่ะเริ่มต้นวันใหม่กับเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ247 ให้24-7ช่วยปลุกคุณในทุกเชา้าพร้อมคุณประโยชน์ในทุกๆวันสิคะ